อยากกินคาราเกะคิดตั้งแต่ในโรงหนังแล้วว่าอ่านี่ไออยากจะกินคาราเกะ
แม่สั่งคาราเกะไปแล้วไง ที่
พี่อยู่อยู่ตรงไหน <laughs> มองไม่เห็นพี่อยู่ เข้าได้เลย ตุ๊ดตุ๊ด Inside Out เข้าได้แล้วเข้าได้เลยเข้าได้ไหม ปิด
ไม่ปิดมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ไม่ปิด ต้องสแกนไหม สแกนอยู่ ฮะ รักมากเลยนะคะ Inside Out
มายังไม่รู้เลยดูเรื่องอะไร
นี่ไง มหัศจรรย์อารมณ์อลเวงสอง
เออพี่จำได้ว่าภาคหนึ่งก็เคยดูแต่ก็ แต่ก็ลืม
แต่เราจองมาแล้ว
แต่ก็ได้แต่ว่า
จองมาแล้วปริ้นตั๋วได้หรือเปล่า
เออไปดูข้างหน้ากันแล้วก็เดี๋ยวเผื่อจะได้ลองเข้ามา
ไม่รู้
ก็เข้าเลยใช่ป่ะ
ต้องถามน้องว่ามีว่าจองมาแล้วอยากปริ้นตั๋วได้ไหม
อยากอะไรนะ
ปริ้นตั๋ว
อ๋อ
น้องคะพี่จองมาแล้วอย่างเงี้ยพี่สามารถปริ้นตั๋วได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋อ นี่น้องแนะนำ
เดี๋ยวกดที่ คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะเปิดหน้าจอเข้าด้านนี้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อืม
ได้แล้ว
พอรู้
นี่ไม่ได้เข้าหนังลงหนังนานก็ทำไม่เป็น <laughs> ต้องให้น้องแล้วใช่ครั้งที่เราไม่ได้ไม่ไม่ได้มาปริ้นอืม
รู้สึกครั้งที่แล้วเหมือนไม่ได้นี่เลย ว่ายังไม่ได้ตั๋วไง
เข้าได้เลยไหม เข้าได้เลยไหมคะ
อ่ารบกวนเข้าก่อนห้านาทีครับเป็นยี่สิบห้า
โอเค รอก่อน อ้าวมันก็ใกล้แล้วนะ ไม่เป็นไร
ก็มองไม่เห็นตัวเอง
เออไอ้ก็มองไม่เห็นพี่เอ๋
ตัวเล็กนิดเดียว
<laughs> ไอ้ตัวใหญ่
อัน อันนี้ลงเราไปลงไหน
โลหก เราจะมาดู Inside Out อะไรนะมหัศจรรย์อารมณ์อลเวงทำไมเป็นชื่อไทยแล้วมันตลก โอ้ยอันเนี้ยอยากดูเดี๋ยว ตกลงจะได้ดูไหมเนี่ย โอ้นี่ก็น่าดู แต่ว่าโจ๊กเกอร์นะก็ไม่ได้อันนี้มันหนังเก่าหนังใหม่เนี่ย Twister เหมือนตอนที่เราเด็กๆเลย โอ้โหหลายปีแล้วนะ <laughs> โหอันนี้อันนี้ที่จะไม่ดู น่ากลัว
ตามมามาส้มตำมา
พี่อยู่ดูไหมเอาไม่ดูดูคนเดียวนะ เฮ้ยทำไม ช่วงนี้หนังน่าดูหลายเรื่อง เราจะมองเห็นเราไหม
เออไม่มีโปสเตอร์เหรอ
ไม่มีโปสเตอร์ที่เราอยากถ่ายด้วยเลย
นี่นี่
ไหน เออเนี่ยเอาใช่เปล่า เออ นี่แต่มันน่ารักจริงๆเลยเนาะ ดูบ้องแบ๊ว นี่ที่เราจะดู ชื่อ ลงหก จบแล้ว หนังน่ารักดีนะอยู่ชอบตัวไหนอะ ชอบเป่าเป่าอะ
เออ
<laughs> เป่าเป่าน่ารักนะ
ไม่น่าหรอก
<laughs>
ไม่น่าละเพื่อนจะมุมมาถึงเอาเป่าเป่าไปไว้
เออตอนแรกนึกว่าจะไอ้นี่ตอนแรกนึกว่าจะชอบไอ้ อะไรนะอิจฉาชอบอิจฉา
เป่าพูด
ดูไปดูมาชอบเป่าเป่า เป่าเป่าน่ารัก ไม่นึกว่ามีอ่ะ หิวข้าวแล้วกินอะไรดี ตื่นกินบ่อยแต่ก็ไม่ได้กินนานแล้ว <laughs> หิวสภาพ นั่งรอกิน คิวที่ยี่สิบแปดค่ะแต่เรานั่งโต๊ะเดิมเลยนะ หิวแล้ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เอาซุปสาหร่ายค่ะ
ซุปสาหร่ายหนึ่งค่ะ
ค่ะแล้วก็ คาราเมน
คาราเมลค่ะ
ถ้าอยากกินคาราเกะพี่อยู่กิน เอาคาราเกะ
คาราเกะค่ะ
ของพี่ก็มีเย็น
ซาบุนะคะ
ได้ถึงให้ แนะนำที่กินประจำเดี๋ยวให้ครบก่อน นี่ มีของพี่หิวมีเย็น อืมกินเรียบร้อยมากอะไรพริก อะไรพริก
ถูกเผ็ด นะถูกเร
เพิ่มพริกหนึ่งช้อน อร่อยพอดี <laughs> มาทีไรกินแต่หมี่เย็น เอที่ให้กินประจำ ซุปสาหร่ายคาราเมล
เดี๋ยวเหลืออะไรเหลือคารา
เหลือคาราเกะ เป็นเซตที่กินประจำเผื่อใครนึกอยากกินก็สั่งตามได้ ไม่ได้กินนานแล้วนะคิดถึง ช่วงนั้นฮิตหมี่เย็น
มันไม่ดูมันมัน
ฮะ ก็มันเป็นน้ำมันพริกนิดหน่อยชิมไหม อร่อย แต่เผ็ดหน่อยเมื่อกี้แค่ใส่พริกเพิ่ม
หมดของมันอ่ะ หมดของมันก่อนจะรอเอาไก่
หมดของหมดของมันของทอดรอไข่ไก่คาราเกะ พูดปุ๊บมาปั๊บ อยากกิน วันนี้อยากกินไก่คาราเกะ น่ากิน น่าจะร้อน น่าจะเพิ่งมา
ร้อนเนี่ย
อร่อยเหรอ
เดี๋ยวค่อยกินตามหลัง ดูแล้วน่าจะร้อน
ร้อนแต่กินร้อนๆก็อร่อยนะ อร่อยร้อน
พิเศษยิ่งขึ้นความสวยเหมือนเดิมหลดแล้วไฮโซ
ไก่สี
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์และพนักงานร้าน บี ที เอส ทุกสาขา
แม่จิ๋ว นี่อะไร โอ้ แม่จิ๋ว อืม น่ารักไหม เก้าสิบห้าบาท น่ารัก น่ารักไหม อืม ลายยีราฟ โอเซโกะ ร้านมารุ มีน่ารัก อืมโอเซโกะ อืมชินจังน่ารัก เออชินจังเยอะมาก อืม ไม่รู้เดินทางไหน ถึงไหม <laughs> ฮัลโหล นี่ ไปดี ค่ะ เอาน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
ไม่น้อง ไอ้ของไอ้กุ้ง
ใส่บุกน้ำผึ้งด้วยนะคะ หมดเหรอ มีอะไรไหมคะเยลลี่มีไหม อ่ะเยลลี่ เยลลี่ทำเองไหมคะ เออ เหมือนทำเองเลย น่ากิน เท่าไหร่คะ
สี่สิบห้า
ค่ะ
ชิมดูก่อนนะ
ไม่เป็นไร
เปรี้ยวเพิ่มหวานได้
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
แซ่บ